รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โหแปลงชมพู่ทับทิมจันทร์ บ้านทุ่งพัฒนาตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมอยู่ใกล้ๆนี่เองโอ้ย ว้าย สุดยอดจริงๆเอ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรกับเรื่องราวที่เราพาท่านมาพบกับเกษตรกรที่ปลูกชมพู่พันธุ์ทับทิมจันทร์ อยู่ใกล้ๆกับโรงงานปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยเรานี่เองแต่เขาอยู่ในเขต จังหวัดนครปฐมนะครับที่อำเภอกำแพงแสน ในส่วนของโรงงานปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยจะอยู่ที่ ตำบลพระแท่น อำเภอ ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ในส่วนที่ทางพี่เขานำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรมาใส่ในชมพู่ ผลผลิตที่ออกมาอย่างที่เห็น รสชาตินู่นนี่นั่นอะไรก็ตามเดี๋ยวจะได้ไปพูดคุยแล้วก็ไปสัมผัสเรื่องราวจริงๆ จากสิ่งที่พี่เขาเล่าให้ฟัง ว่าสิ่งที่เขาได้กับการเปลี่ยนความคิด ยอมที่จะนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรมาใส่ในแปลงเขาแล้ว บทสรุปคืออะไร แล้วตัวท่านล่ะครับวันนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยัง กับเรื่องราวของคำว่า ดินดีแล้วพืชงาม นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราตอกย้ำแล้วบอกกล่าวกับพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหากวันนี้พืชของท่านที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคแมลงรบกวนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลผลิตที่ออกมาแล้วมันร่วง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลผลิตที่ออกมาแล้วรสชาติไม่ได้ ลองดูครับพิสูจน์ดูง่ายๆโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ท่านโทรศัพท์เข้ามาจะมีเจ้าที่คอยให้ข้อมูลและบอกกล่าวเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างแน่นอนเอาละครับ เดี๋ยวเราไปพบและสัมผัสเรื่องจริงจากปาก จากเซียนตัวจริงของเราดีกว่าพร้อมไหมครับถ้าท่านพร้อมเดี๋ยวไปด้วยกันแต่อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับเซียนตัวจริงของเราดีกว่าครับ ครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ในสุมทุมแมกไม้ของชมพู่เป็นชมพู่พันทับทิมจันทร์ ต้องบอกว่า ผลผลิตที่ออกมา สภาพของต้นที่เปลี่ยนแปลงสภาพของดินที่ปรับไปแล้วเรียบร้อย มีความภูมิใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่พี่เขาบอกว่าวันนี้ได้เจอของดีนั่นก็คือปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยมาสัมผัสรับรู้เรื่องราวเป็นสิ่งที่พี่เขาอยากจะเล่าให้ฟังเนี่ย เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวเพราะเมื่อก่อน กับเดี๋ยวนี้ต่างกันกับคำว่าเกษตรกรที่นำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมาใส่ในแปลงปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์แห่งนี้นะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาสัมผัสพูดคุยกันดีกว่ากับพี่สำเนียงมีมากวงอยู่กับเราตรงนี้ครับสวัสดีครับพี่สำเนียงครับสวัสดีครับวันนี้ดีใจที่ได้มาเห็นโอ้โหชมพู่มันออกดอกมากมายมีผลผลิตเยอะแยะไปหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรแล้วก็เรื่องราวที่อยากจะมาพูดคุยกันตรงนี้เนี่ย สิ่งหนึ่ง ถามนิดนึงรู้จักปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรได้ยังไง
ก็มาจากน้องชายน้องชายใช้อยู่ดีก็เลยสนใจก็เลยให้เขามาให้เพื่อ
คือเห็นน้องชายเอามาใช้
ค่ะ
แล้วรู้ไหมเขาเอามาจากไหน
<laughs> เขาก็บอกมาจาก ที่ทางประแท่นเนี่ยทางประแท่นเนี่ยเขาบอก
เหรออ๋อ ไปคุยกับเขามาเขาบอกว่าเขาดูรายการเซียนเกษตร
อ๋อ
นี่รายการเซียนเกษตร
อ๋อ อ๋อ น้องชายก็มาแนะนำให้ใช้ก็ใช้ก็ใช้ก็ได้ผลดี
<laughs> นะ แล้ว อีตอนที่น้องชายมาบอกเนี่ย เชื่อเขาไหม
ก็เชื่อค่ะ
เชื่อง่ายงั้นเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่เขาเคยแนะนำรายการอย่างอื่นมาก็เขาก็แนะนำที่ดีนั้นพอทำอะไรเขาก็เคยมาแนะนำอยู่เรื่อยอ่ะเออใช่
ใช่ไหม ไอเราเองเรามีหน้าที่ทำอย่างเดียว
ใช่ใช่
ไม่ค่อยได้ไปรู้อะไรกับเขา
อ่าใช่ใช่
พอเขามาบอก
ก็
แต่สิ่งที่เขามาบอกเนี่ยเขาไปใช้เองก่อนหรือยัง
เขาก็ใช้มาแล้วไงใครใช้ดีเขาก็มาบอกพี่สาวเนี่ย
เขาใช้แล้ว น่ารักไหม เนาะที่น้องชายมาแนะนำแล้วเนี่ย
ค่ะ
ว่ามีปุ๋ยอินทรีย์ดีๆแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วที่แน่ๆคืออยู่ไม่ไกลจากที่นี่ด้วย
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าบ้าน
ทุ่งพัฒนาค่ะ
ทุ่งพัฒนาตำบล
รางพิกุล
รางพิกุล
ค่ะ
อำเภอ
กำแพงแสน
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่เองอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากโรงงานเราอยู่ตรงพระแท่น
ค่ะ
นี่แต่มันอยู่ในเขตกาญจนบุรีจริงๆมันห่างจากที่นี่ประมาณ
<laughs> ใช่ใช่
16-17 กิโลเองนะ
อ๋อ
ไม่ไกล
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมนิดเดียวเอง เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวแวะมาดูชมพู่มากินชมพู่เขามาได้ไหม
ใช่ <laughs> ได้ค่ะ
ห่วงไหม
ไม่ห่วงค่ะ
จริงป่ะ
จริง
ให้กินเลย
ให้กินค่ะ
แต่อย่าขน
<laughs>
บอกเขาขนเหอะแต่ต้องชั่งกิโลก่อน
ใช่
อ๋อใช่ไหมดีเลยอีกหน่อยเราทำเกษตรเชิงท่องเที่ยวใครอยากจะมากินอะไรเชิญ
ใช่ค่ะ ใช่
กินเสร็จใส่ถุงชั่งเลย
ช่างเลย
นี่เก็บตังค์เก็บตังค์
เก็บตังค์
เราจะได้ไม่ต้องห่อไปขาย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคนดูรายการเซียนเกษตรเขาบอกเอ๊ะอย่างนี้เข้าท่าดีเหมือนกันอยากจะแวะมาได้ไหม
ได้ค่ะ
เนอะถ้าเกิดเข้ามาไม่สะดวกเขาโทรคุยได้ไหม
ได้ค่ะ
เบอร์อะไรครับ
ก็085
085
229
229
1195ค่ะ
1195 เอาละครับนี่คือเรื่องราวหนึ่งที่พี่สำเนียงเล่าให้ฟังแล้วบอกว่าวันนี้อยากพิสูจน์
ค่ะ
เชิญมา
ค่ะ
ไม่ปฏิเสธไม่ปิดกั้นแน่นอนแต่สิ่งที่พี่เขาจะบอกตอนนี้ เอาปุ๋ยมาแล้วพี่เอามาทำยังไงบ้าง
ก็เอามาเขากับปุ๋ยเคมีก็ใส่
ในความหมายคือเราผสมผสาน
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยไอ้เรื่องของเคมี
ค่ะ ค่ะ
เราถือว่ามันยังมีประโยชน์เพราะมันคือธาตุอาหารที่พืชยังต้องการ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เอาเราก็เอามาใส่ยังไงครับ
ค่ะ ก็ วัดฟาดฟาดโคนแล้วก็หว่านรอบรอบพุ่ม
เขาเรียกว่ารอบทรงพุ่มอ๋อแล้วผลที่เราได้รับจากการเราใส่ไปนานแค่ไหนกว่ามันจะบอกเรา
ค่ะ ก็ประมาณครึ่งเดือนกว่าๆประมาณ
เห็นเลย
ค่ะ
เราเห็นอะไรจากการเปลี่ยนแปลง
ก็จะเห็นก็ใบจะเขียวขึ้นมา
แล้วไอ้ที่มันแตกใหม่อะไรใหม่อ่ะ
ผลหลุดรูป ก็แตกใหม่ก็คือแตกใหม่ดีใบดีเงี้ยแล้วก็ ต้นใบก็เขียวเงี้ยไม่เหลืองไม่ไหม้เงี้ย
เทียบเหมือนเมื่อก่อนน่ะ
ไม่ผิดกันเลยค่ะ
ต่างเลย
ค่ะ
โอ้แล้วลูกมันล่ะครับ
ลูกมันก็ดีกว่าเก่าอ่ะดกติดดี
หมายถึงไม่ค่อยร่วง
ผลก็ ค่ะไม่ค่อยร่วง
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนจะร่วงเป็นกระดิ่งกระดิ่งวันนี้จะร่วงหมดอะ
โอ้พอออกเป็นกระดิ่งอย่างนี้เริ่มหลุดหมดแล้ว
ค่ะ เนี่ยถ้าเป็นค่ะจะร่วงหมดอะ
อ๋อโอ้โห
นี่มันจะติด
นี่เองแล้ว รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติดีกว่าเก่าเยอะจะกรอบกินกรอบหวาน
ชัดเจนเลย
ค่ะ
ผมพิสูจน์ได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ คือปลอดภัยแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ไม่มี <laughs> อันตรายไม่เกิด
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไม่เกิดค่ะ
ผมพิสูจน์เลยไหม
ได้เลยค่ะ
หาแถวๆนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้นี่มันก็เริ่มมีที่จะแก่จะเก็บแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ผมได้เลยไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะมา ผมขออนุญาตละลาบละล้วงท่านผู้ชมครับ พิสูจน์กันจะตรงนี้เลย
ได้เลยได้เลยค่ะ
เอาอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
เอาแล้ว ไม่ต้องไปไกลนะเอาแถวนี้แหละ
อืมน่ากินโอ้โหน่ากิน
โอ้โห อุ้ย ลูกมันสวยอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหขออนุญาตเลยนะ
กินแล้วกินแล้วกรอบหวาน
เดี๋ยวลุงชัยก็เป็นอย่างนี้แหละ
เชิญ
<laughs> หาเรื่องไปเรื่อยไม่รู้ล่ะสักวันหนึ่งคงต้องลิ้นชาตาค้างกันบ้าง <laughs> แต่ที่นี่ไม่เป็นเนาะ
ไม่เป็นค่ะ
อย่าอิจฉานะครับ <laughs> ขออนุญาต
กรอบหวานกรอบหวาน อืม
กรอบจริงๆแล้วหวานขนาดนี้เลย
หวานค่ะ
โอ้โห อยากให้ท่านได้ลิ้มรสบ้างครับแวะมาที่บ้านรางพิกุลอยู่ใกล้ๆกับโรงงานปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยนี่แหละ แต่จริงๆนะ
หวาน
ถ้าวันนี้มีเกษตรกรเขาอาจจะไม่ได้ปลูกชมพู่
ค่ะ
จะปลูกอะไรก็ตาม ในฐานะ พี่เองเป็นเกษตรกรที่ต้องบอกว่า พี่ก็ทำมานานเนาะ
ค่ะทำมานาน
เมื่อก่อนพี่สำเนียงซื้อปุ๋ยถามจริง ซื้อจากไหน
ปุ๋ยก็ซื้อทั่วไปร้านเกษตรกำแพงแสนนี่ก็ซื้อเนี่ย
แล้วเป็นไงครับผลที่ใช้
มันก็มาสู้ปุ๋ยแบบนี้ไม่ได้มาปุ๋ยแบบจะดีกว่าปุ๋ยเคมี
อันนี้ชัดเจนเลย
ค่ะ
ที่ใช้มา นานมาแล้ว
ค่ะ
มาเจอตัวนี้ถูกใจเลย
ถูกใจค่ะ
คิดว่าจากนี้จะเปลี่ยนไหม
ก็จะเปลี่ยนอ่ะ
มาเปลี่ยนมาใช้อันนี้
ใช่ก็ได้
แล้วจะเปลี่ยนไปอีกไหม
เพราะคงจะไม่เปลี่ยนได้ดีแล้วจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
นี่ <laughs> ถ้าวันนี้มีคนเขาดูรายการเราอยู่เนี่ย
<laughs>
พี่สำเนียงในฐานะเป็นเกษตรกร
ค่ะ
อยากแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรกับพี่น้องเราที่เขาทำอย่างเราบ้างพี่พูดไปเลยผมขออนุญาตกินไปเลย
<laughs> ก็อยากให้พี่น้องได้ใช้ปุ๋ยแบบเนี้ยแบบว่าได้ผลผลิตดีค่ะ
เชิญ
ได้แล้วกินหวานได้ผลติดดกใบเขียว ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ
อันนี้สำคัญ
<laughs>
ต้นทุนมันลดลง
ใช่ต้นทุนตกลงมันไม่แพงเหมือนปุ๋ยนะ
โรคแมลงล่ะ
โรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนนะมัน
เนอะ
ก็จะดีขึ้นอ่ะ
เมื่อก่อนล่ะ
เมื่อก่อนกวนเยอะ
มีอะไรบ้างพวก
ลูกมันก็จะเป็นแดงเนี่ยจะเป็นเพลี้ยกินเยอะต้นมันไม่สมบูรณ์อ่ะมันจะมีเพลี้ย้ไฟกินถ้าต้นไม่สมบูรณ์อ่ะถ้าต้นสมบูรณ์ลูกมันก็จะสวยสด
โอ้เพี้ย โอ โอ้ เหมือนคนภูมิต้านทานไม่ดีก็ป่วยบ่อย
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอ้เป็นงี้นี่เอง
<laughs>
นี่ก็แปลว่าต้นทุนไอ้ที่จะไปต้องไปรักษามันก็ลดลงไปอีก
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าลูกมันจะดีขึ้นไม่ต้องใช้เคมีมากอ่ะเพราะต้นมันสมบูรณ์แมลงก็ไม่ค่อยรบกวน
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
<laughs>
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเฝ้าพิสูจน์มันอยู่เหมือนกันว่า ใช้แล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนเขาบอกปุ๋ยอินทรีย์มันช้านู่นนี่นั่นจริงไหม
ไม่ ไม่ช้าเท่าไหร่นะก็ไม่ถึงเดือนก็เห็นผลนะ
เนาะ นั่นไง
แล้วประมาณครึ่งเดือนกว่าก็เห็นผลแล้วว่า
นี่แหละ
ว่ามันเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ย
นี่แหละนี่แหละอยากได้ยินคำนี้เพราะส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยพอพูดถึงปุ๋ยอินทรีย์ก็บอกยี่ไม่เอาอะช้า
<laughs> อ่า ไม่ช้าไม่ช้าเท่าไหร่
ยืนยันเลยนะ
แต่ก็ได้ผลดีกว่าพวกปุ๋ยแบบปุ๋ยนั่นอ่ะ
ทั่วๆไป
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะได้ปุ๋ยดีกว่าแล้วก็จะอยู่ได้นานกว่าด้วย
นี่
มันจะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ปุ๋ยพวกนี้จะกินไว คืองามขึ้นมาไวเดี๋ยวก็โทรมไวไอ้นี่มันจะอยู่นานกว่า
โอ้โห ฟังเราชื่นใจจัง
<laughs>
นะเพราะหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้
ค่ะ ใช่
แต่พี่สำเนียงเองอะถ้าจะมานั่งสมมุติยังไม่ได้ใช้มันผมมาเล่าให้ฟัง พี่มันช้านะมันกว่าจะหมดมันนานมันจะค่อยๆกิน
ใช่
ผมว่าพี่เองก็นึกภาพไม่ออก
ไม่ออก
แต่พอได้ใช้จริง
ไม่เหมือนใช่ต้องใช้เองถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง
โอ้โห
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
นี่แหละเนาะเพราะสิบปากว่าไม่เท่า
ค่ะ ไม่เท่าทำเอง
นี่โอ้ยอยากให้รางวัลเอาเราชมพู่ไป2 ลูก
<laughs> ก็กินอยู่ทุกวันแล้วค่ะ
ถูกใจไงนะเพราะปกติพอบอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นจะเห็นทำไม
<laughs> ไม่ต้องทำเอง
มันต้องทำเองเลยโอ้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกับรายการเซียนเกษตรเราต้องขอบคุณจริงๆกับพี่สำเนียงมีมากวง เกษตรกรที่เป็นเซียนปลูกชมพู่แล้วบอกว่าวันนี้พิสูจน์ด้วยตัวเองทำทุกอย่างหมดแล้วชัดเจนคำว่าปุ๋ยอินทรีย์โดยเฉพาะยิ่งต้องตราปลามังกรเพราะเขาไม่มีดินผสมไม่มีเคมีผสม ที่แน่ๆใส่แล้วมันค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชได้ค่อยๆเอาไปใช้เอาไปกิน ทำให้อยู่ได้นานที่พี่เขาบอกยืนยันเป็นเรื่องจริงจากปากแน่นอนเอาละครับวันนี้กับรายการเซียนเกษตรต้องขอบคุณพี่สำเนียงถึงแม้ว่าระยะเวลาจะไม่นานนักที่เราคุยกันแต่สิ่งที่เห็นคือความตั้งใจและความจริงใจที่เกิดขึ้นกับคำว่าเกษตรกรตัวจริงเนี่ยแหละครับนั้นรายการเซียนเกษตรมีของที่ระลึกจะมา มอบให้แทนคำขอบคุณด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นปลาตัวน้อยปกติพี่เอาปลาตัวขนาดนี้มาใช้เนาะ
ค่ะ
อันนี้50โล
ค่ะ
<laughs> จากนี้ไปเอาปลาตัวน้อยๆเผื่อมีใครอยากจะทดลองดูเนาะ
ค่ะ
เอา5กิโลก็พออ้าวมาเจ้าหน้าที่มาหน่อย นี่แน่ <laughs> 5โลอุ้ย
<laughs>
มีเอาไปด้วยนะ <laughs> โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> อ่ะมาไม่เป็นไรอันนี้คือปลา5กิโลนะครับก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราเอาไปเผยแพร่แล้วเอาไปทดสอบทดลองใช้ได้
ค่ะค่ะ
ถ้าเผื่อมีใครสนใจเนาะ
ค่ะ
ก็ไปหาซื้อได้ตามสหกรณ์ทั่วประเทศหรือร้านที่เขามีป้ายจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร นะครับขอบคุณพี่สำเนียงนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ